หลายท่านสอบถามกันเข้ามาว่าสภาพตู้แอร์ตันนั้นเป็นยังไง นี่คือตู้แอร์หรือชื่ออีกอย่างก็คือ evaporator หน้าที่ของมันก็คือเป็นตัวแลกเปลี่ยนความร้อนระหว่าง อากาศที่อยู่ในห้องโดยสารนั้น ผ่านตู้แอร์จึงเกิดความเย็น เพราะฉะนั้น ตู้แอร์ก็จะมีสองด้าน อันนี้คือด้านหลัง นี่คือด้านหน้า เมื่อไหร่ที่ตู้แอร์ มีสภาพแบบนี้ นอกจากจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรียแล้ว สิ่งที่ตามมาคือ แอร์นั้นจะไม่เย็น แอร์นั้นจะสู้แดดไม่ได้ นี่คือสภาพตู้แอร์ที่เราได้ทำการล้างเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาท่านเห็นว่าด้านหน้าบริเวณนี้สกปรกมาก มีแต่คราบไคลเมือก นั่นคือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แอร์นั้นไม่เย็น สาเหตุที่แอร์ไม่เย็นนั้นก็คือเกิดจากการที่พัดลม blower นั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนถ่ายความ ความร้อนจากด้านหน้าสู่ด้านหลังได้ จึงทำให้เกิดอาการที่ว่าทำไมแอร์ไม่เย็นทำไมลมออกไม่แรง ทำไมแอร์เย็นไม่ฉ่ำนั่นคือสาเหตุนั่นคือเป็นเหตุผลหนึ่ง ในหลายๆเหตุผลที่ทำให้แอร์ไม่เย็นเพราะการที่แอร์ไม่เย็นนั้นเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุ แต่สาเหตุหนึ่งสำหรับรถคันนี้ก็คือ ตู้แอร์นั้นมีความสกปรกเป็นอย่างยิ่ง อีกวิธีหนึ่งที่สามารถสังเกตได้ว่ารถยนต์ของท่านนั้นตู้แอร์ตันก็คือ โดยการดูจากฝั่งด้านซ้ายของคนขับ ก็คือตำแหน่งตำแหน่งฝั่งซ้ายของคนขับนั้นก็จะมีน้ำไหลออกมาเปื้อนพรม เปียกพรมนั่นเอง นั่นคือ จุดที่ ส่วนมากแล้วน้ำจะออกมาจากฝั่งซ้ายหรือออกมาจากตู้แอร์นั่นเอง บางทีการออกน้ำหรือว่าน้ำออกตรงจุดนี้ฝั่งซ้ายของฝั่งตรงข้ามของคนขับ อาจจะเป็นท่อก็ได้โดยที่อาจจะไม่มีโดยที่อาจจะ ตู้แอร์นั้นอาจจะไม่ตันแต่เป็นการตันของท่อน้ำทิ้งวิธีแก้ปัญหาก็คือให้ท่าน ไปที่ร้านหรือ เอาปั๊มน้ำมันโดยการเอาสายลมนั้นเป่าที่ท่อน้ำทิ้ง ก็ต้องระวังนิดนึงหลังจากเป่าแล้วจะมีน้ำไหลออกมาอย่างเยอะมากเลยเพราะฉะนั้น ระวังเรื่องหนึ่งคืออาจจะเปียกก็ได้เพราะฉะนั้นวิธีสังเกตง่ายๆก็คือ พรมนั้นเปียก และน้ำนอง ตำแหน่งของท่อน้ำทิ้งในรถยนต์ทั่วไปแล้วเมื่อเราหันหน้าเข้าหารถ ส่วนมากแล้วจะอยู่มุมขวา อยู่บริเวณแถวๆขาของคนนั่ง ผู้โดยสารที่หันหน้าเข้ามาให้มุดลงไปข้างล่างแล้วส่องดูจะมีท่อสีดำๆเป็นรูๆยื่นออกมาจากตัวถังนั่นแหละครับ คือตำแหน่งท่อน้ำทิ้งให้เอาลมเป่าสวนทางเข้าไปเพื่อเป็นการทะลวงให้ที่ฝุ่นที่อุดตันนั้นออกมา วิธีการถอดตู้แอร์ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่มีคราบสกปรกนั้น เอ่อจะต้องรื้อแอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ด้านหน้าออก ไม่ว่าจะเป็นวิทยุไม่ว่าจะเป็นคอนโซลต่างๆเพราะว่ารถหลายคันรถหลายรุ่น วิธีการรื้อเอาตู้แอร์ออกนั้น จะฝังตัวอยู่ตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางนี้หลังหลังวิทยุซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างจะยุ่งยากซับซ้อนพอสมควร แต่รถยนต์บางรุ่นจะฝังตัวไว้ด้านซ้ายตรงนี้ ด้านซ้ายฝั่งนี้ส่วนมากแล้วจะเป็นรถกระบะรถยนต์นั่งธรรมดาต่อฝังตัวไว้ด้านซ้ายเป็นรถ รุ่นก่อนๆ แต่ถ้าเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ๆบางรุ่นบางยี่ห้อจะฝังตัวไว้ตรงกลางตรงกลางที่เห็นนะซึ่งเป็นการยากมากที่จะทำ